สวัสดีครับร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดฟังเสียงเครื่อง Yanmar NFAD8-L นะครับผม ขนาดเครื่องยนต์8แรงนะครับผมเก่าญี่ปุ่นนะครับสีเดิมๆนี่ เดิมทุกจุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทได้2ระบบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องนิ่งๆ เบาอีกเบาอีก อีก ฟรีแบบจะน็อกรอบไปเลย โอเคสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตัวไดครับผมใช้ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร สนใจไงติดต่อเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทร 081-329-9898 ร้านสมชายบ้านบ่อครับผม ขอบคุณครับ